สวัสดีค่ะ เรามาเรียนรู้บทสนทนาภาษาอังกฤษกันนะคะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยบทสนทนาแรก การทักทายและการแนะนำตัว สถานการณ์แรก การทักทายตอนเช้า ลองมาฟังกันดูนะคะว่าเขาพูดกันยังไง
Good morning, Anna.
Good morning, Mike. How are you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine.
ลองฟังดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Good morning, Anna.
สวัสดีครับ คุณแอนนา
Good morning, Mike. How are you?
สวัสดีค่ะ คุณไม้ สบายดีหรือเปล่าคะ
I'm fine, thank you. And you?
สบายดีครับ คุณแอนนาสบายดีหรือเปล่าครับ
I'm fine.
สบายดีค่ะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ในบทนี้กันนะคะ
Good morning.
สวัสดีตอนเช้า
How are you?
สบายดีหรือเปล่า
I'm fine.
สบายดี
Thank you.
ขอบคุณ สถานการณ์ต่อไป การทักทายตอนบ่าย ลองมาฟังกันดูนะคะ ว่าเราจะพูดยังไงดี
Good afternoon, Anna.
Good afternoon, Mike. How are you doing?
I'm fine. And you?
I'm fine.
ต่อไปเรามาลองฟังกันดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Good afternoon, Anna.
สวัสดีครับ คุณแอนนา
Good afternoon, Mike. How are you doing?
สวัสดีค่ะ คุณไม้ สบายดีหรือเปล่าคะ
I'm fine. And you?
สบายดีครับ คุณแอนนาสบายดีหรือเปล่าครับ
I'm fine.
สบายดีค่ะ ต่อไปมาดูคำศัพท์ที่น่าสนใจในบทนี้กันนะคะ
Good afternoon.
สวัสดีตอนบ่าย
How are you doing?
สบายดีหรือเปล่า
I'm fine.
สบายดี ฟังการทักทายตอนเช้า การทักทายตอนบ่าย ต่อไปลองมาดูนะคะ ว่าการทักทายตอนเย็นเขาพูดกันยังไง
Good evening, Anna.
Good evening, Mike. How are you?
I'm fine. And you?
I'm fine.
ต่อไปเรามาลองฟังกันดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Good evening, Anna.
สวัสดีครับ คุณแอนนา
Good evening, Mike. How are you?
สวัสดีค่ะ คุณไม้ สบายดีหรือเปล่าคะ
I'm fine. And you?
สบายดีครับ คุณแอนนาสบายดีหรือเปล่าครับ
I'm fine.
สบายดีค่ะ คำศัพท์ที่น่าสนใจในบทนี้มีอะไรบ้าง มาฟังกันดูนะคะ
Good evening.
สวัสดีตอนเย็น
How are you?
สบายดีหรือเปล่า
Fine.
สบายดี